สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่กองอีสานซอมบี้นะคะ นี่ก็เป็นซีนคอนเสิร์ต อย่างแรกเลยอ่ะคือหนังเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่าคนเขียนใช่ไหมคะแล้วก็ส่งไปชิง แล้วทีเนี้ยคนที่ชนะเขาก็แบบมามาทำเป็นหนังจริงๆอ่ะซึ่งมันเป็นการสานต่อจริงๆ มันคือการ support เรื่องของแบบความฝันผู้คนมากๆอ่ะก็เลยแบบรู้สึกดีมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ค่ะกองนี้เป็นกองที่แบบทำการบ้านเยอะมากๆเอาแบบอ่านบทไปประมาณแบบเกือบสิบรอบได้อ่ะเพราะว่าด้วยจังหวะด้วยพี่ๆแต่ละคนคือคิวยากมาก ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันเลยทำให้แบบทุกอย่างมันขมวดเข้าด้วยกันนะคะมันเลยแบบเหมือนต้องสรุปหลายๆอย่างว่าแบบเอ๊ะวันนี้เล่นซีนนี้เราต้องแบบทำการบ้านอะไรมาก่อนบ้างอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันเลยทำให้เราอ่านบทเยอะมากๆเป็นเรื่องแรกที่อ่านบทเยอะมากๆแบบหลายๆรอบจริงๆค่ะค่ะจะบอกว่าอีสานซอมบี้เอาแบบเชื่อว่ามันจะเป็นซอมบี้ไทยเรื่องแรกที่เราจริงจังแล้วเราตลกจริงๆค่ะ